เผยผังความสัมพันธ์พรหมลิขิตในตัวละครประวัติศาสตร์ ใกล้จะติดตามกันแล้วค่ะ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ทางช่อง สาม สำหรับละครแนวย้อนยุคพรหมลิขิต ภาคต่อของละครบุพเพสันนิวาส ดัดแปลงมาจากบทประพันธ์ของรอมแพง นำแสดงโดยพระนางจากภาคแรกโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานีแคมเปญ พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคนเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เรามาดูกันก่อนค่ะว่าทุกตัวละครนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไร กับผังความสัมพันธ์ตัวละครในประวัติศาสตร์พรหมลิขิตสรุปแบบชัดๆเลยว่ามีใครทำอะไรบ้าง สำหรับเรื่องย่อพรหมลิขิตในวันหนึ่งขณะที่พุทธตาลกำลังคุมงานจัดสวนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เธอได้ขุดเจอหีบโบราณใบหนึ่ง ถูกฝังอยู่ใต้ดิน ภายในมีสมุดข่อยโบราณเก่าอยู่เล่มหนึ่ง เพียงเธอได้สัมผัสกับสมุดข่อยเล่มนั้น เธอก็รู้สึกเจ็บปวดคล้ายจะเป็นลม เกิดแสงสีทองสว่างจ้า และร่างของพุทธตาลก็หายวับไปพร้อมกับสมุดข่อย เมื่อพุทธตาลลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าเห็นชายหนุ่มรูปงามแต่งตัวแปลกตาอยู่ตรงหน้า ซึ่งเขานั่นคือหมื่นมหาฤทธิ์ลูกชายฝาแฝดคนเล็กของออกยาวิสุทธสาครและเกศสุราง ซึ่งสองคนนี้ยื้อแย่งคัมภีร์กฤษณกาลีที่ต่างจับกันอยู่ พุทธตาลเชื่อว่าสมุดข่อยจะต้องพาเธอกลับบ้าน ในขณะที่หมื่นฤทธิ์ไม่ยอมเพราะคัมภีร์กฤษณกาลีคือสมบัติล้ำค่าของตระกูลที่ถูกพ่อนำมาฝังเอาไว้นานแล้วหมื่นมหาฤทธิ์แปลกใจที่พุทธตาลมีใบหน้าคล้ายกับคุณแม่ของเขามาก ส่วนพุทธตาลจะใช้ชีวิตอย่างไรในสถานที่เธอไม่คุ้นเคย แม้แต่น้อย คนแปลกหน้าสองคนที่เพิ่งพบเจอกันแต่กลับรู้สึกผูกพันกันเป็นอย่างไม่ทราบสาเหตุ หรือจะเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เขาและเธอได้กลับมาพบกัน และจะไม่มีวันพรากจากกันชั่วอีกนิรันดร์ค่ะ